สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆนั่นเองนะคะ เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนพี่ฟอได้มีโอกาสไปร่วมงาน Workshop นะคะกับ Dove เนื่องจากว่า Dove นะคะเขาออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาเป็น Cleansing Micellar Water ค่ะนี่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ สามารถเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจด Dove Moisture แบรนด์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่นนะคะ แตะสลายทุกเมคอัพหน้านุ่มเด้งแบบสาวญี่ปุ่น ว้าว ว้าว ซึ่ง Dove Micellar Water นะคะ ตอบโจทย์แบบสาวผิวที่แบบเยอะสิ่งอย่างพี่ฟอร์มาก เยอะสิ่งยังไง เยอะสิ่งแบบว่าvery sensitive มาก ๆ นะคะ เพราะว่าเขาปราศจากน้ำหอม ปราศจากแอลกอฮอล์แล้วก็ปราศจากสารกันเสีย paraben free นั่นเองนะคะ ใช้แล้วจึงปลอดภัยสำหรับใบหน้าของพี่ฟอร์นะคะ โดยบรรยากาศ Workshop ในวันนั้นนะคะเขาให้พี่ฟอร์เนี่ยร่วมท้าพิสูจน์โดยการที่ใช้มอยเจอไรเซอร์ทาไปบนหลังมือนะคะ แล้วพี่ฟอร์ก็ใช้ foundation หรือรองพื้นทาทับลงไปอีกทีแล้วค่อยๆเกลี่ยนะคะ จากนั้นเนี่ยพี่ฟอร์ก็ใช้ ดินสออายไลเนอร์นะคะมา create ในการวาดรูปหน้านะคะ พี่ฟอร์ก็เอามาทำเป็นรูปคิ้ว แล้วก็วาดรูปดวงตาทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นก็วาดจมูก จากนั้นพี่ฟอร์ก็หยิบลิปสติกนะคะ สีชมพูที่เป็นเนื้อ matte เนี่ยมาวาดเป็นพวงแก้มทั้งสองด้าน แล้วก็ลิปสติกค่ะ จากนั้นเราก็หยิบเจ้า Dove Micellar Water ตัวนี้นะคะ ชุบกับสำลีให้หมาดๆ และก็เอามาแปะไว้บนหลังมือนะคะ โดยทิ้งค้างไว้สักประมาณ 5 วินาที 1 2 3 4 5 จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆ ปาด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 แล้วเราก็ลูดขึ้นมาค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นรูปนะคะ หน้าเหมือนอย่างที่เรานะคะ วาดบนหลังมือเลย พอเราท้าพิสูจน์นะคะ จากที่เราวาดบนหลังมือไปแล้วเนี่ยเขาสามารถหลุดออกมาหมดจดเลยเห็นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเอามาเช็ดกับหน้าของเราเนี่ยจะสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดอย่างที่เขาเคลมไว้จริงหรือเปล่า พี่ฟอร์ก็จะเช็ดหน้าให้ดูเดี๋ยวพี่ฟอร์จะขอให้ดูหน้าพี่ฟอร์ใกล้ๆ ก็มีการเขียน liner นะคะเบาๆนี่แล้วก็มีการทาลิปสติกปัดแก้มนะคะ คิ้วก็เขียนด้วย เราก็แค่จุ่มสำลีแบบนี้นะคะ และพี่ฟอร์ก็ทำการแตะไปที่หน้า แล้วเราก็ค่อยๆนะคะ เช็ด เช็ดนี้ไป เช็ดแบบนี้ไป เช็ดแบบนี้ไป นี่ เพียงแค่ปาดอย่างนี้นะคะ เช็ดไปให้ทั่ว ความรู้สึกนะคะ บอกเลยว่าไม่มีอาการแสบหรือระคายเคืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าพี่ฟอร์เนี่ยเคยใช้ cleansing water บางยี่ห้อที่เขามีส่วนผสมของสารกันเสียเนี่ย โอ๊ยมันจะเป็นอาการระคายเคือง เพราะพี่ฟอร์ได้เคยผ่านการทำ patch test มาแล้ว พี่ฟอร์แพ้สารกันบูดในเครื่องสำอางจริงๆนะคะ เราสามารถเช็ดนี่ รอบดวงตาได้เลยค่ะ ค่อยๆเช็ด นี่ เช็ดคิ้วนะคะ เช็ดไปเรื่อยๆ เช็ดไปเรื่อยๆ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ Dove Micellar Water เนี่ยสามารถเช็ดทำความสะอาดลิปสติกได้อย่างหมดจดเหมือนกัน นี่เป็นสีชมพูหลุดออกมาเลยนะคะ เราค่อยๆเช็ดไปเช็ดไป ปุ๊บเช็ดไปให้ทั่วหน้านะคะ หน้าของเรา ยิ่งเราฟาดเครื่องสำอางมากเพียงใดนะคะ เราก็ต้องดูแลใส่ใจนะคะ หน้าของเราให้มากยิ่งขึ้น เพราะเราจะได้มีใบหน้าที่สดใสนะคะ สดชื่น ปราศจากสิวและริ้วรอยค่ะ ถ้าไม่พอนะคะ เราก็เปลี่ยนแผ่นใหม่ เช็ดไปรอบดวงตา พี่ฟอเอามาเช็ดกับตรงบริเวณรอบดวงตานะคะ ไม่มีอาการระคายเคืองใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่ในกรณีถ้าสมมติว่าคือแบบน้องๆเล่นปัดมัสคาร่าแบบโคตร waterproof เนี่ย อันนี้ก็ต้องแบบแช่นานๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเช็ด ค่อยๆเกลี่ยปรึ๊บ หลังจากที่เช็ดทำความสะอาดหน้าแล้วนะคะ ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แห้งตึงเลย ให้ความรู้สึกที่มันดูแบบมันสดชื่นอะและผิวก็ดูนุ่มขึ้นด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นสำลีนะคะที่พี่ฟอใช้เช็ดในการแต่งหน้าในวันนี้นี่พี่ฟออยากจะบอกว่าความรู้สึกหลังจากที่แบบเช็ดทำความสะอาดหน้าไม่ใช่แค่ครั้งนี้แล้วมาบอกนะคะ คือก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการทดลองแล้ว พี่ฟอสัมผัสได้ถึงว่าเขาสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจด คือเมื่อพี่ฟอใช้แล้วไม่มีสิวขึ้นนะไม่มีอาการอุดตันใดๆทั้งสิ้นนะคะ และน้องๆสาวๆนะคะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยถ้าเรารักในการที่จะแต่งหน้าแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาตัวช่วยมาทำความสะอาดผิวหน้าของเราให้สะอาดหมดจด เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดหน้าไม่หมดเนี่ยแน่นอนค่ะ มันจะเป็นที่มาของคำว่าสิวค่ะ แล้วก็ถ้าเราสะสมในระยะยาวๆเนี่ยก็อาจจะทำให้มีริ้วรอยได้ด้วยนะคะ Dove Micellar Water เนี่ยเขามีขายที่ประเทศไทยแล้วนะคะ น้องๆก็สามารถไปหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปเข้ามาในราคา 369 บาท เฮ้ย จัดว่าราคาน่ารักราคาโอเคเลยนะคะสำหรับวันนี้พี่ฟอไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ